สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพชาแนลนะครับ การหลอกข้าวดีดและวัชพืชให้ขึ้นนะครับ ท่านไม่ต้องกลัวว่าดินในนาจะเสีย เพราะว่ามีพี่น้องเกษตรกรนะครับ ท่านหนึ่งวันนี้โทรมานะครับในช่วงเช้า เนื่องจากเอาวิธีนี้ไปทำแล้วคนที่ทำข้างนาเนี่ยเขาเตือนเขาบอกว่าอย่าไปพ่นนะครับยาฆ่าหญ้าในนาเดี๋ยวข้าวมันจะไม่ขึ้น พอดีลุงท่านเนี้ยท่านมีเขาเรียกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับหญ้ากระดูกไก่นะครับเป็นหญ้าที่กำจัดยากพอสมควรเลยก็คือลองมาหลายตัวยาแล้วนะครับหลายวิธีแล้วเอาไม่ได้ผลผมก็เลยแนะนำเลยถ้าอย่างนั้นนะครับลุงหลอกให้ขึ้นแบบข้าวดีดเลย แล้วพ่นยากำจัดนะครับแล้วลุงแกก็ พ่นไปได้ สักหน่อยหนึ่งนะครับพอดีเพื่อนบ้าน เขามาเตือน ก็ทำให้เกิดความไม่สบายใจเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาการันตีให้ว่าวิธีนี้ผมใช้อยู่ทุกปี ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเจอปัญหาเหล่านั้น นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีดูว่าการหลอกหญ้าหลอกข้าวดีดให้ขึ้นเนี่ย ทำแบบไหนบ้างนะครับช่วงนี้เหมาะสมมากนะครับคือช่วงที่เราไม่ได้ทำนากันช่วงที่เราพักดินกันโดยเฉพาะข้าวนาปังนะครับอย่างที่ทราบกันนะครับว่าเดือนกันยากับเดือนตุลาเนี่ยเป็นเดือนต้องห้ามของการเพาะปลูกข้าวเพราะว่าถ้าเราปลูกข้าวช่วงเดือนกันยาและตุลาเนี่ยมันคือความเสี่ยงที่ข้าวจะไปออกรวงตรงฤดูหนาวนะครับข้าวที่ออกรวงตรงฤดูหนาวเนี่ยจะทำให้ข้าวไม่กินปุ๋ย แล้วไม่มีธาตุอาหารลำเลียงสู่เมล็ดข้าวนะครับเกิดอาการข้าวไม่ก้มข้าวลีบไม่เต็มเมล็ดข้าวไม่สวยตามมามากมายเลยนะครับถ้าใครติดตามช่องร่มโพชาแนลเนี่ยผมจะเตือนนะครับหลายคลิปเลยเกี่ยวกับวันเพาะปลูกที่เหมาะสมวันเพาะปลูกที่เหมาะสมก็คืออยู่ช่วง 20 พฤศจิกาเป็นต้นไปจนถึงช่วงปีใหม่ช่วงนี้คือข้าวที่จะให้ผลผลิตสูงที่สุดนะครับให้ผลผลิตเกินขีดจำกัดของพันธุกรรมนั้นๆโอเคนะครับไม่ยาวนะครับคลิปนี้ วิธีการหลอกข้าวดีดและวัชพืชให้ขึ้นนะครับก็มีหลักการง่ายๆเลยอยู่3หลักนะครับ สูบน้ำแช่แปลงไว้ประมาณ3วันแล้วปล่อยออก พอหญ้าขึ้นข้าวขึ้นนะครับ ให้เราใช้ยาเผาไหม้นะ ยาเผาไหม้สมัยก่อนก็พวกกามอกโซนพวกนี้แหละเขาเรียกว่ายาเผาไหม้แต่สมัยนี้เขาไม่ได้ทำแล้วนะครับที่เหลือ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับที่เขาทำขึ้นมา จริงๆยาเผาไหม้เนี่ยพ่นแค่วันเดียวก็แดงแล้วนะครับแต่เรารอให้ยามันซึมสักนิดนึงสัก3วันนะครับแล้วก็ไถกบ เนาะสัก 3 วันหลังพ่นยาเผาไหม้ก็ไถกบนะครับผมประมาณนี้เลย อันนี้คือผมทำมาแล้วนะครับ ผมทำให้เห็นเลย เห็นไหมผมล่อให้ขึ้นนะครับ อันนี้คือ หญ้านะครับขับข้าวดีดที่มันขึ้นหลังจากที่ผมล่อ ก็ใช้รถนะครับพ่นยาส่วนตัวเนี่ยพ่นเลยนะครับ ขึ้นหนาแบบนี้เลย ผมจะล่อทุกปี แต่แปลงที่ท่านเห็นเนี่ย แปลงผมไม่ได้ขึ้นเยอะอย่างนี้หรอก เพราะผมล่อทุกปี แปลงที่ผมล่อเห็นขึ้นเยอะๆแบบเนี้ย คือแปลงของป้านะครับ ป้าเขาให้ผมล่อให้ก็เลยจัดการให้เลย แบบสมบูรณ์แบบนะครับ ถ้าแปลงที่ยังไม่เคยล่อข้าวดีด ไม่เคยล่อวัชพืชมันก็จะขึ้นเยอะๆแบบนี้เลยนะครับ พอฉีดเสร็จก็ไถนะครับ ฉีดเสร็จก็ไถกบเลยนะครับ เห็นไหมเนี่ย ยังมีฟางอยู่เลยนะครับ แล้วก็บางส่วนก็ขึ้น พอมีความชื้นมีอะไร มันก็ขึ้นมาใหม่ ถ้ามันขึ้นมาใหม่นะครับ จะให้ชัวร์สูบน้ำราดหลังจากไถอีกสักทีนึง สูบน้ำแช่ไว้ 3 วันปล่อยออก พอมันขึ้นก็ทำวิธีเดิม ผมรับประกันเลยว่า เอี่ยมนะครับ เอี่ยมเลย มันจะไม่เอี่ยมได้ยังไงนะครับ ก็เรากำจัดมัน มาตัดวงจรชีวิตพวกหญ้าพวกข้าวดีดไปแล้วนะครับ แล้วเห็นไหมยังมีฟางนะครับ ผมไม่ได้เผาฟางนะ ผมเป็นคนที่เสพติดการหมักฟางมาก เพราะว่าการหมักฟางของผมเนี่ยทำให้ผมประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องปุ๋ยและผลผลิตผมได้เกินนานะครับ มันประหยัดยังไงล่ะ รุ่นหนึ่งน่ะผมใช้ปุ๋ยไม่ถึง 1 ลูกต่อไร่นะครับ ผมใช้แค่ 40 กิโลต่อไร่เท่านั้น อย่างที่ผมแนะนำพี่น้องเกษตรกรเลยคือรอบแรกผมใส่ 10 กิโล รอบที่ 2 ใส่ 20 นะครับ ถ้าข้าวไม่ดี เราจะมีการพรมกันแต่ของผมเนี่ยแทบไม่ได้พรมข้าวเลย มีแต่ข้าวมันงามเกินนะครับ ต้องตัดใบทิ้งอย่างที่ทำคลิปให้เลย และรอบสุดท้ายก็ใส่ 10 กิโลเป็นรอบรับท้อง เห็นไหมครับ ทั้งหมดก็ 40 กิโลเท่านั้น แต่สำหรับพื้นที่ที่ไม่ค่อยดี ดินไม่ค่อยดี อาจจะต้องใส่ปุ๋ยมากกว่าผม ก็คือปุ๋ยพรมเนี่ย มันจะมากไม่มาก มันอยู่ที่ปุ๋ยพรมปุ๋ยแต่งหน้าเราหลังจากใส่ปุ๋ยรอบที่ 2 นะครับผม ตัวนี้เลยนะครับ น้ำหมักสูตรร่มโพชาแนลนะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่าน้ำหมักสูตรร่มโพไม่ได้มีไว้เพื่อกำจัดข้าวดีด แต่มีไว้เพื่อย่อยสลายฟางและปรับปรุงดิน ใช้แล้วดินมีความอุดมสมบูรณ์ ข้าวผลผลิตเพิ่มตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ไม่ต้องรอนานครับ ใช้รุ่นนี้ รุ่นหน้า วัดกันที่ผลผลิตข้าวเลย ว่ามันดีจริงอย่างที่ผมว่าไหม นะครับผมลองดูครับ เอาไปทดลองก่อน ถ้ามันไม่ดีก็ซื้อแค่ครั้งเดียวพอ แต่ถ้ามันดี โทรหาผม นะครับผมจะได้เตรียมตัวไว้ก่อนรุ่นหน้า แต่เอาจริงๆเนี่ยคนสนใจน้อยมากนะ คนสนใจการหมักฟางเนี่ยถือว่าน้อยนะครับเดี๋ยวผมบอกก่อนปริมาณ 1 ขวดเนี่ย1 ลิตรครึ่งนะครับ 500 ml ใช้ได้5ไร่นะครับ 1 ขวดผสมน้ำได้ถึง 200 ถึง 250 ลิตรเลยนะครับตัวนี้ หรือถ้าท่านเอาไปใส่เป้สะพายหลัง 20 ลิตรนะครับตวงใส่ฝาเนี่ย100 ซีซีถ้าเข้มข้นหน่อยก็ 200 ซีซี เท่านั้นเองนะครับไม่เยอะนะ คนที่สนใจในเรื่องการหมักฟางเนี่ยน้อยมากนะครับน้อยมาก เพราะว่าผมลงไปเนี่ยโทรมาเกี่ยวกับการหมักฟางเนี่ยแทบไม่ค่อยมีเลยนะครับมีแค่ไม่กี่คนอ่ะผมนับได้เลยว่า น่าจะราวๆไม่ถึง10คนด้วยซ้ำนะครับขนาดว่าน้ำหมักผมมีน้อยนะแต่ก็มีเจ้าหนึ่งนะครับเขาทำนาเยอะนะครับเขาทำนาเยอะอยู่ที่บ้านมีลพบุรีนะครับทำนาถึงเอาเท่าไหร่อ่ะ200ถ้าจำไม่ผิด200กว่าไร่นะครับท่านนี้ก็อุดหนุน หลายขวดเลยนะครับผมก็บอกว่าลองให้เอาไปทำดูนะครับท่านก็เชื่อใจทางช่องร่มโพไม่เป็นไรครับผมบอกเลยว่าถ้าเราเฉลี่ยต่อไร่เนี่ยต้นทุนจะอยู่แค่ไร่ละ10บาทถึง20บาทเท่านั้น เห็นไหม อันนี้คือราคาเกษตรกรนะครับผมเนี่ยสนับสนุนไม่จำเป็นที่จะต้องเอาที่ผมก็ได้นะเรื่องน้ำหมักเอาจากที่อื่นก็ได้นะครับผมจุดนี้ถ้าใครสนใจโทรมาสายตรงได้เลยนะที่เบอร์นี้เลย093 224 8173นะครับ093 224 8173นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ